ไอเดียสร้างเงินเดือนละ 50,000 นะครับจากการสร้าง Blog เพื่อสร้างรายได้ Passive Income นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมีไอเดียนะครับมาแนะนำเพื่อนๆกัน โดยไอเดียนี้นะครับได้จากการที่ผมไปสัมมนานะครับเมื่อหลายปีก่อนนานมากแล้วนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะครับซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยก็คือการที่เราสร้าง1 Blog นะครับให้ได้เงินวันละ 1 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 33 บาท และเราเนี่ยทำมา 50 เว็บนะครับ 50 Blog แล้วให้มันสร้างเงินเนี่ยให้ได้เว็บละ 1 ดอลลาร์ก็ประมาณ 50 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ 1 เดือนเนี่ยก็ประมาณ 1,500 นะครับแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 45,000 ถึง 50,000 บาท ประมาณนี้นะครับไอเดียนี้เนี่ยก็คือการที่เราทำเว็บเยอะๆ เพื่อที่จะได้เงินเล็กๆ น้อยๆ แต่ละ Blog แล้วก็รวมๆกันแล้วมันเยอะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโมเดลที่ผมเริ่มต้นทำอันแรกเลยนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่สำหรับใครที่จะทำโมเดลที่แบบว่าทำ1 Blog แล้วได้เงินแบบเยอะๆเลยเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นละกัน แต่วิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกขั้นตอนวิธีทำนะ มันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครที่จะทำแนวทางนี้นะครับ ก็คือ 1 Blog 1 เหรียญแล้วก็ทำไม่ได้ 50 Blog นะครับ แล้วก็ให้มันรันไปนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้เทคนิคที่ใช้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ หลาย 10 ปีก่อนเนี่ยนะครับ มันมาใช้ปัจจุบันไม่ได้ แต่ว่าไอเดียมันยังได้อยู่นะครับ ส่วนวิธีการเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง เพราะว่า Google เนี่ยจากยุคก่อนจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับ การทำ SEO ด้วยการที่เราแบบทำบทความห่วยๆ Spin Article เว็บไซต์บทความมี 1 บทความแบบนี้เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนมันทำได้ เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำ Blog ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มันจะยากขึ้นกว่าเดิม ยากขึ้นกว่าเดิมมาก แต่ว่ามันก็ยังเป็นช่องทางที่ทำเงินให้เรานะครับแบบ Passive Income ก็คือมันจนกว่า Google มันจะเจ๊งอะครับ เราจะต้องรู้ว่าจดโดเมนทำยังไงนะครับทำ Blog ทำอะไรต่างๆเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ on page off page SEO Technical เนี่ยมันมีการทำยังไงบ้าง เราก็ต้องเรียนรู้พวกนี้นะครับ เราถึงจะมาเอามาประยุกต์ใช้ในการทำ Blog 1 Blog ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นเรียนรู้การทำ Blog นะครับ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคอร์สฟรีด้วย สนใจเนี่ยก็เข้าไปเรียนรู้นะครับที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าไอเดียในการเริ่มต้นทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยที่เราจะมาคิดก่อนก็คือทำภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษดี ถ้าทำบทความภาษาอังกฤษเนี่ยเราเขียนภาษาอังกฤษได้ไหม ถ้าเขียนไม่ได้เรามีทุนในการที่จะไปจ้างคนอื่นได้ไหม เรามีทุนที่จะใช้พวกโปรแกรม AI ในการเขียนภาษาอังกฤษ หรือว่า Grammarly ในการที่จะ edit นะครับบทความต่างๆ ได้ไหม ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ทำภาษาไทย เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเราก็สามารถเขียนเองได้ แล้วภาษาไทยเนี่ยเราเขียนเองได้ไหม เรามีทักษะในการเขียนไหมนะครับ ถ้าไม่มีเราไปจ้างคนอื่นได้ไหม ลองดูนะครับว่าเรา มีใช้ช่องทางไหนได้บ้างให้มันเกิดในการเขียนบทความขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างการทำ Blog ภาษาไทยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยการทำ Blog ภาษาไทยเนี่ยก็ง่ายกว่าภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันยากนะครับสำหรับผมที่ผมทำมาเนี่ยก็คือยากแต่ว่าค่าตอบแทนของรายได้จาก Blog ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ย่อมมากกว่าแน่นอนนะครับส่วนภาษาไทยเราจะเริ่มต้นนะครับว่าเราจะทำ Blog แล้วนะแล้วนะครับไอเดียเราจะทำอะไรดีเรื่องอะไรดีนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมบอกเครื่องมือก่อนว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า Blog ที่เราจะทำเนี่ยมันจะได้ค่าโฆษณาถูกแพงมันวัดจากอะไรนะครับมันก็วัดจากการที่เราทำเนื้อหานะครับในเรื่องที่มีคนค้นหาเยอะในเรื่องที่มีเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของสินค้าบริษัทต่างๆเนี่ยมาแข่งกันลงโฆษณามาแข่งประมูลคำค้นหาเพื่อที่จะได้อยู่อันดับต้นๆแล้ววิธีการใช้เนี่ยนะครับเราก็ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Google Ad นะครับ Keyword Tools นะครับใครที่ใช้เครื่องมือตัวอื่นเนี่ยก็ตามสบายได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีเครื่องมือหลายตัวเหมือนกันให้เลือกใช้แต่นะครับก็แนะนำว่าใช้ Google Keyword Tool เนี่ยนะครับมันก็สะดวกดีนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ไปที่ Google นะครับ Google Keyword Planner นะครับก็เข้าไปที่ Google Ad ปกติเนี่ยนะครับแล้วก็ไปตรง Tools and Setting นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับตรงคำว่า planning เนี่ยเราก็เลือกเป็น Keyword Planner นะครับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกนะครับ Get Search นะครับ Volume and Forecast นะครับ ก็คลิกไปนะครับ เราก็ใส่คำค้นหาลงไปครับ เราจะเริ่มต้นจากอะไรดีนะครับเราก็ลองดูว่าเราชอบเราจะเขียน Blog ภาษาไทยนะครับเราจะทำเรื่องอะไรดีบางทีเนี่ยเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบเราต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันมีคนที่จ่ายตังค์เพื่อลงโฆษณาหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเนี่ยเราทำ Blog ไปนะครับมันจะไม่มีคนค้นหาและรายได้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับมันมีหลายวิธีก็คือเราจะทำ Blog ที่เรื่องราวกว้างๆเลยก็คือไม่ว่าใครเนี่ยนะครับก็ต้องการค้นหากับเรื่องเฉพาะทางไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะครับแต่ผมจะให้ไอเดียก่อนว่าแล้วการทำ Blog บทความประเภทไหนที่มันรายได้สูงๆบ้างนะครับเราก็ลองมองดูสิครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับธุรกิจไหนที่เขาแข่งขันกันที่จะลงโฆษณากันบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมลดความอ้วนนะครับการลงทุนในการหุ้นนะครับคริปโต อสังหาริมทรัพย์บัตรเครดิตนะครับรถยนต์ศัลยกรรมสุขภาพนะครับพอเรามองแล้วว่าโอเคตรงนี้เนี่ยมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับมีการใช้เงินเยอะแน่นอนนะครับอย่างเช่นสุขภาพอย่างนี้เนี่ยคนยินดีที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับประกันภัยประกันชีวิตเนี่ยนะครับคนยินดีที่จะลงประมูลเพื่อให้คนมาซื้อนะครับการลงทุนในคริปโตเนี่ยใครๆก็อยากจะให้คนเนี่ยมาลงทุนในคริปโตนะครับพอเรามองภาพออกแล้วว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันมีเงินเยอะมันมีรายได้เยอะนะครับเราก็ลองดูซิว่าเราชอบเรื่องนี้แล้วกันเราก็เอาคำค้นหาที่เราคิดได้เนี่ยลองไปค้นหาใน Google Keyword Tool กันเดี๋ยวผมยกตัวอย่างคำว่าลดความอ้วนแล้วกันนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับลดความอ้วนนะครับ ลองดูซิว่าไอ้คำนี้เนี่ยมันมีคนค้นหาไหม ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่านะครับคำว่าลดความอ้วนนะครับมีคนค้นหาเฉลี่ยต่อเดือนนะครับ 12,000 ครั้งนะครับและนะครับการประมูลนะครับโฆษณาเนี่ยนะครับต่ำสุดเนี่ยก็คือ3บาทสูงสุดก็10บาทนี่เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยถูกแพงนะครับสิ่งที่มันจะมาขึ้นในเว็บเรานะครับใน Blog เรานะครับหรือว่าใครทำ YouTube เนี่ยก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับว่าโฆษณาที่จะมาขึ้นเนี่ยถูกแพงดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองดูคำอื่นบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาใช้ตรง discover new keyword เนี่ยนะครับเพื่อหาไอเดียเพิ่มเติมนะครับก็คลิกมาตรงนี้นะครับผมจะลองคำว่าคริปโตดูนะครับดูซิว่าคำว่าคริปโตเนี่ยมีคนค้นหาเยอะไหมดูเทรนด์แล้วก็มีปริมาณคนค้นหานะครับสูงขึ้นนะครับอันนี้ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ การค้นหาจาก 240,000 นะครับสูงเลยทีเดียวนะครับคริปโตนะครับมีคนค้นหาต่อเดือน 18,000 นะครับมีคน ประมูลแข่งขันกันนะครับ6บาทนะครับต่ำสุดสูงสุด28บาทนะครับคำว่าเทรดคริปโตเห็นไหมครับคำว่าเทรดคริปโตเนี่ยคนค้นหาน้อยหน่อยแต่ว่าปริมาณคนค้นหาเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็ดูค่าโฆษณาสิครับ18นะครับ145ก็คำว่าเทรดคริปโตเนี่ยนะครับสูงถึง145บาท bid สูงสุดนะครับดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าคนที่ทำ Blog เกี่ยวกับคริปโตคนที่ทำ YouTube เกี่ยวกับคริปโตนะครับรายได้ก็ต้องมากตามไปด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ได้ไอเดียแล้วว่าโอเคสมมติว่าผมอยากจะทำ Blog ทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องที่มันได้เงินเนี่ยนะครับผมก็ได้ไอเดียละนะครับเทรดคริปโตเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็เขาจะไปจดคำว่าเทรดคริปโตเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ใช้ exact match keyword ก็คือเป็น keyword ตรงตัวเลยในการทำโดเมนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการทำเว็บไซต์ให้เป็น authority นะครับ authority ก็คือทำเป็นแบรนด์ทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นคริปโตเป็ดๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้รู้ว่านี่คริปโตของเซียนเป็ดอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับคือไม่ใช่แบบว่าเจาะจงไปเลยว่า tradecrypto.com นะครับก็ยังมีคนทำอยู่นะครับ การใช้ exact match domain เนี่ยแต่ระยะยาวแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าทำเป็นเว็บที่เป็นคำกว้างๆนะครับเป็นการสร้าง branding เนี่ยนะครับระยะยาวก็จะได้ความเป็น authority หรือว่าเป็นแบบเว็บที่ถ้าเรานึกถึงคริปโตเนี่ยนะครับให้ความรู้ด้านนี้เนี่ยเราจะนึกถึง Blog นี้เว็บนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะครับก็คือไอ้ตรงนี้นะครับตรงเทรนด์ตรงนี้นะครับ ให้เราดูด้วยนะครับว่าไอ้เทรนด์เนี่ยนะครับมันจะอยู่กับเราไปอีกนานไหมบางเทรนด์เนี่ยอย่างเช่นถ้าเราไปทำ Blog เกี่ยวกับม.33 เรารักกันหรือว่าอะไรที่มันออกมาแป๊บเดียวแล้วมันก็จบแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสว่าถ้าเราทำ Blog อันนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่มีคนค้นหาแล้วแต่ว่าถ้าเราทำแนวโน้มว่าโอเคมันกำลังมานะมันจะอยู่ไปอีกนานนะครับ5ปี10ปีนะครับคอนเทนต์ประมาณนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะน่าทำมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานนั่นเองนะครับโอเคต่อไปนะครับพอเรารู้แล้วว่าเราจะทำในเรื่องเกี่ยวกับพวกการเทรดคริปโตนะครับสมมุติว่าเราสนใจในการเทรดคริปโตละเราสามารถเลือกได้2แบบก็คือเราจะเริ่มต้นด้วยคำว่าเทรดคริปโตอย่างเดียวเลยนะครับหรือว่าเราจะทำ Blog เกี่ยวกับคริปโต เป็ดเป็ดอย่างเงี้ยนะครับ Crypto Duck อะไรเงี้ยนะครับ สร้างเป็นแบรนด์ 2 ประเภทแบบไหนดี ถ้าเป็น Blog ที่มันแบบกว้างๆนะครับ ก็คือใน Blog นั้นเนี่ยจะเกี่ยวกับคริปโตนะครับ ในเนื้อหาใน Blog นั้นเนี่ยจะมีในเรื่องของ DeFi CeFi นะครับ จะมีในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับ Technical Analysis นะครับ การวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะทำยากกว่าเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับ แต่อีกประเภทนึงก็คือทำเฉพาะเรื่องนั้นเลย อย่างเช่นนะครับ การสมัคร Bitkub นะครับ ใน Blog นั้นเนี่ยก็จะคุยแต่เรื่อง Bitkub อย่างเดียวเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าไอ้เว็บที่มันเฉพาะเจาะจงกว่าเนี่ยนะครับ มันจะค่อนข้างทำง่ายกว่า เพราะว่าเนื้อหามันก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะ ก็คือเจาะไปเลยนะครับ เจาะ Bitkub ก็ Bitkub ไปเลย เจาะ Binance ก็ Binance ไปเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องของลดน้ำหนักนะครับ ลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าเราทำ Blog ที่เกี่ยวข้องกับลดน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ย มันมีประเภทเยอะมาก เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ย มันมีตั้งแต่การนะครับควบคุมอาหารนะครับ อาหารเสริมลดน้ำหนัก ออกกำลังกายนะครับ การศัลยกรรมนะครับ ผ่าตัดเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ดูดไขมันนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องมากมาย ตรงกันข้าม ถ้าเราไปเฉพาะเจาะจง อย่างเช่น เราจะโฟกัสในเรื่องของการให้คำแนะนำนะครับ ลดน้ำหนักสำหรับคนที่เพิ่งคลอดนะครับ ผู้หญิงหลังคลอด อยากจะลดน้ำหนักส่วนเกินนะครับ คือมันจะเจาะเฉพาะเรื่องนี้เลยนะครับ เราก็จะสังเกตว่ามีแบบเฉพาะเจาะจง ซึ่งทำง่ายกว่านะครับ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าเฉพาะเจาะจงเลยอีกแบบนึงก็คือ mass ก็คือสามารถต่อยอดเนื้อหาไปได้เยอะเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เลือกตามนะครับ เลือกตามความยากง่ายนะครับว่าถ้าเรามองแล้วว่าเราจะทำเรื่องนี้ไปอีกนานเลย เราก็โฟกัสไปเลย เรื่องลดน้ำหนักไปเลยนะครับ อีกแบบนึงก็คือเฉพาะเจาะจงไปเลย เราขอเป็น super niche เลยนะครับ เจาะจงเรื่องโยคะไปเลยนะครับ โยคะสำหรับคนอายุ 50 อะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับ ความยากง่ายเนี่ยนะครับ มันก็จะต่างกันนะครับ ต่อไปนะครับเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะทำ Blog ประเภทไหนดีนะครับ เราจะทำแบบว่า Blog ที่เกี่ยวข้องกับการกิน IF ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะโฟกัสไปเรื่องนั้นเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องไปหาไอเดียนะครับ อย่างเช่นผมว่าจะทำเกี่ยวกับ IF เนี่ยผมก็ไปที่ Keyword Planner นะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหานะครับว่าไอ้คำว่า IF นะครับ มันมีคนค้นหาคำนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ คือเราได้ keyword ตั้งต้นละนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า seeding keyword ก็คือเป็นเหมือนเมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดเป็นเสาหลักเลยนะครับ ว่าเราจะเอาเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับ เราก็ไปที่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ลองไปดูคำว่านะครับ IF ลดน้ำหนักผมลองพิมพ์คำนี้แล้วกัน นี่นะครับ สมมุติว่าผมจะทำเรื่อง IF เนี่ยนะครับ ผมก็เห็นแล้วว่ามันมีคนค้นหาเนี่ย IF ลดน้ำหนักเนี่ยน้อยมากเลย 260 ครั้งต่อเดือนนะครับ ผมลองเลือกคำอื่นแล้วกันนะครับ นี่ผมก็จะรู้แล้วว่าคนเนี่ยค้นหาคำนี้นะครับ นี่การทำ IF นะครับ ก็จะมีปริมาณคนค้นหาไหมครับ แล้วก็ค่า ad นะครับ ก็ถูกแพงนะครับ อันนี้เราดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมี keyword ให้เราทำเยอะมากเลยเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยปัจจัยในการที่เราวิเคราะห์แล้วว่าเราจะทำเรื่องนี้นะครับเรามี keyword แล้วนะว่าเราจะทำบทความเนี่ยเกี่ยวกับ keyword อะไรบ้างนะครับปัจจัยต่อไปเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องไปดูด้วยว่าไอสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยนะครับคู่แข่งนะครับคู่แข่งเนี่ยมันมีความยากง่ายแค่ไหนความยากง่ายดูยังไงนะครับก็เราต้องเข้าไปเอา keyword ที่เราจะทำเนี่ยนะครับไปค้นหาในผลการค้นหาใน Google เพื่อดูว่าเว็บไซต์เนี่ยที่ทำอันดับอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเขามีความแข็งแกร่งในด้าน SEO เนี่ยแค่ไหนแข็งแกร่งในวัดจากอะไรนะครับก็ในเรื่องของ on page และ off page นะครับก็จะค่อนข้างลึกไปเรื่อยๆนะครับก็ใครอยากจะเรียนรู้ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับไปเรียนรู้ในคอร์สฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับก็ลองไปดูรายละเอียดว่าอยากจะทำจริงๆไหมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยนะครับมันมีหลายส่วนเลยนะครับอย่างเช่นเราได้ keyword มาเราวิเคราะห์ความแข็งแกร่งนะครับเราวิเคราะห์ตัวเราเองวิเคราะห์คู่แข่งนะครับเรามีอะไรเขามีอะไรนะครับการทำ on page เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับการทำ keyword ใน title description นะครับ search intent คืออะไรนะครับ internal link external link การวางโครงสร้างของ Blog นะครับทำยังไงนะครับการวางลิงก์ภายในอะไรพวกนี้นะครับมันจุกจิกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของการหา backlink นะครับ backlink ก็คือมีการที่เว็บจากภายนอกเนี่ยส่งลิงก์เข้ามาหาเรานะครับเราจะทำยังไงให้มันโอเคไม่ดูสแปมนะครับการใช้ social signal นะครับในการที่จะโปรโมท Blog ของเรายังไงนะครับเนี่ยมันก็จุกจิกเยอะพอสมควรนะครับฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยใครมึนก็บอกไว้เลยว่ามันต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาพอสมควรกว่าจะเข้าใจนะครับแต่ว่ามันเป็น high income skill นะครับเป็นทักษะที่ถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถหาเงินเองก็ได้นะครับเราสามารถไปรับจ้างหาเงินจากคนอื่นก็ได้นะครับเราสามารถหาเงินได้ไปอีกนานจนกว่า Google มันจะไม่มีแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็น high income skill นะครับส่วนข้อเตือนนะครับว่าใครที่หวังว่ามันจะทำเงินได้รวดเร็วเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับระวังนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานะครับ1เดือน3เดือน6เดือนเนี่ยนะครับต้องรอขนาดนั้นเลยแล้วเราก็ต้องอัปเดตบทความอัปเดตบทความนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอัลกอริทึมของ Google เนี่ยมันมีบ่อยมากเราก็ต้องคอยติดตามข่าวสารนะครับแต่นะครับการที่เรารู้ภาพรวมนะครับเรารู้ภาพรวมแล้วว่าตั้งแต่ต้นจนจบที่ผมพูดมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับเราอ่ะไม่จำเป็นต้องทำเองทั้งหมดนะครับเราลองดูว่าเราสามารถไปจ้างใครทำส่วนไหนได้บ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับเราไปจ้างคนเขียนบทความเราไปจ้างคนหา backlink นะครับเราไปจ้างคนวิเคราะห์ keyword เราไปจ้างคนทำเว็บไซต์นะครับตรงไหนเนี่ยที่เราสามารถจ้างได้นะครับเรามีทุนเราก็ไปจ้างมานะครับแต่เรารู้กลยุทธ์เรารู้ภาพรวมเรารู้ว่าการวิเคราะห์นะครับสถิติต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับเราก็หาคนมาเสริมจุดที่เราไม่อยากจะใช้เวลาไปเยอะนั่นเองนะครับอย่างเช่นการเขียนบทความเนี่ยเราก็สามารถไปจ้างได้นะครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะมี fastwork.co นะครับต่างประเทศก็จะมี fiverr.com หรือว่าจะเป็น iwriter.com นะครับก็มีให้เลือกนะครับสำคัญก็คือเรารู้ภาพรวมของระบบทั้งหมดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราไปหาคนที่มาเสริมตามจุดต่างๆนะครับและ SEO เนี่ยเราก็จะต้องคอยอัปเดตความรู้ตลอดเวลานะครับสังเกตความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับตัวนะครับอันนี้เนี่ยยากนิดหน่อยแต่ว่าก็เป็น passive นะครับใครสนใจที่จะเริ่มเรียนรู้เนี่ยนะครับก็ลองดูนะครับหัวข้อต่างๆที่ผมได้บอกเอาไว้เนี่ยก็สามารถไป Google ไป YouTube ดูนะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับทำไปนะครับศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็เก่งเองนะครับโอเคครับถ้าชอบวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ